ทำสบายนะโต๊ะ
โอเคครับเริ่มจากทางนี้เลยเนาะ อันนี้เป็นเหมือนวัฒนธรรมเลย
อันนี้ก็เกิดจากการที่ผมไปเที่ยวข้างบ้านเป็นวัด
ครับ
แล้วก็เขามีงานรำวงไปเห็นเขาจัดครอบจัดฉากอะไรแบบบ้านๆก็เกิดความประทับใจ
ครับผม
นะฮะ เราก็เลยนำความรู้สึกนั้นมาถ่ายทอดแบบ ปรุงแต่ง แต่ยังคงไว้ซึ่งความดิบ ของความเป็น วิถีชาวบ้านจะเห็นว่าตัวละครผมไม่ได้เนียบไม่ได้อะไร นะฮะ
ก็คือเป็นตัวละครชาวบ้านจริง
ชาวบ้านคือ ไม่ได้สวยอะ
ๆอ่า
<laughs> ฟิลลิ่ง
โอเคครับ
อันนี้เกิดจากการท่องเที่ยวเหมือนกัน วาดแม่น้ำโขง
อ๋อ
เกิดจากการท่องเที่ยวไปเที่ยวตรงไหนก็จะมักจะวาดไว้
สวยครับสวยครับ
ชุดนี้จะเป็นสวนโมก แต่เป็นลักษณะ การถ่ายทอดในมุมมองของเรา
ก็คือตัวพระพุทธรูปเนี่ย
ตัวพระเนี่ยสวนโมกซึ่งมีสองรูป
แต่ว่าตัวบรรยากาศสิ่งแวดล้อมเราใส่จินตนาการ
มีสอง ใช่ บรรยากาศนี่เหมือนเราอยากจะคารวะ
อ่า
ผมตั้งชื่อภาพนี้ว่าวิหารใบไม้
ครับผม
เราอยากจะคารวะพระพุทธรูป ในรูปแบบของสวนโมกเนี่ย แต่ เอาความเป็นเราเข้าไป ห้อมล้อม เหมือนการน้อมคารวะท่านนะครับ
อืมสวยครับ
อันนี้ก็เป็นต่อเนื่องจากภาพนี้อันนี้กลางคืนนี้กลางวัน
อันนี้กลางวัน
ตกเย็นโพล้เพล้หน่อยรำวง สนุกสนานกัน ผมเป็นครูมีโอกาสไปสอนเด็กชาวเลอยู่แล้วก็มีทำกิจกรรมอะไรกับชาวเลหลายๆครั้งนะฮะก็นำมาประมวลเป็นภาพ
ครับ อาจารย์ครับขออนุญาตนิดหนึ่งสีของอาจารย์นี่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์อาจารย์ผสมสีอะไรเองไหมลองเล่าให้ฟังเทคนิคตัวสีน้ำมันเนี่ยเพราะบางคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้
ครับ ผมเกือบไม่ผสมเลยนะ
เกิดไม่ผสมแต่อาจารย์ทำเงาหนักจาง
วางไว้ วางสีเป็นการวางสีไว้ ผมเขียนจากพื้นดำ
อ่าครับผม
ยุคแรกๆงานผมมาเขียนจากพื้นสีดำ แล้วก็พอต่อมาผมก็เปลี่ยนเป็นสีแดงบ้างซึ่งแดงสดๆเลยนะที่มันจะแลบๆๆๆออกมาเนี่ย
ครับผม
ก็ต้องการถ่ายทอดความสดความดิบของวัฒนธรรมที่ไม่ปรุงแต่งเท่าไหร่
อืม
อาจจะมีวัฒนธรรมสมัยใหม่เข้ามามีไมโครโฟนมีการเต้นรำเงี้ย
แล้วน้ำหมักสีที่มันหนักเบาอาจารย์ใช้ยังไงเทคนิคพอมันอย่างดอกดาวเรืองอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้ก็รองพื้นไว้ก่อนรวมๆไว้ก่อนแล้วก็มาคัดไฮไลท์
อ่า คัดไฮไลท์อ๋อทำเป็นไฮไลท์ใช่ไหม
แค่นั้นเอง คัดไฮไลท์ เนี่ยเห็นไหมผมจะทิ้งความเป็นสีดำสีดำอะไรไว้
อ๋อก็คือเป็นขอบตรงพื้น
สีแดงเหมือนกับภาพพิมพ์แกะไม้ถ้าใครเคยดูภาพพิมพ์แกะไม้
ครับผม
นะครับมันก็จะเป็น feeling ประมาณนี้ นะฮะ feeling ของมันอันนี้จะชัดกว่า
อ๋อก็คือเขียน ได้ครับผม
อันนี้เพราะอันนี้เขียนจากพื้นสีดำ
อ๋อ
เขียนจากพื้นสีดำเพราะเราต้องการความมืดของกลางคืนแต่ไม่ต้องการใช้สีดำในภาพให้มาก มันก็จะ ถ้าดูงานจริงนะมันจะแซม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 อยู่
ครับผมจะแซมออกมาเป็นสีดำนิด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 อะไรจากขอบตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับ ครับครับครับ
ที่ทิ้งไว้จาก background
ครับ ครับ ครับครับอันนี้ก็เป็นพิธีกรรมของชาวเล นะครับซึ่งของจริงมันอาจจะไม่ขนาดนี้
ครับผม
แต่มันมีตัวที่เป็นความรู้สึกร่วมของคนในขณะนั้นเวลานั้นเรื่องของการบวงสรวงการ อันนี้เขาเรียกว่าพิธีลอยเรือซึ่งก่อนคืนพิธีลอยเรือเนี่ยเขาจะมีการกินเลี้ยงมีการฉลองสนุกสนานร่าเริงเต้นรำกัน
อ่า ครับ
ตอนเช้าก็เอาเรือไปลอย
อืม
เพื่อ
สะเดาะ
เหมือนว่าโชคดีสะเดาะเคราะห์อะไรเงี้ย
สะเดาะเคราะห์สะเดาะเคราะห์อะไรอย่างนี้
ก็จะมีตัวเล็กๆบ้างทีนี้ตัวเล็กๆเหมือนกับเราต้องการจะสื่อถึงเรื่อง ความเชื่อของเขา เป็นองค์ประกอบเสริมขึ้นมา
มีตัวที่แฝงอยู่ตามมุม
แฝงอยู่
อ่า
นะครับ
สวยอย่างสวยครับสวยสวย สวยนี้ก็เป็นอ่าวเนาะ
อันนี้ก็เหมือนกันอย่างที่บอกว่าเขียนความจริงจากความทรงจำ
ครับผม
ตามที่ใจอยากเห็น ก็ผมอยู่ภูเก็ต
ครับ
ยุคที่ไปอยู่ภูเก็ตก็ประมาณสัก20 กว่าปีที่แล้วก็ เขียนพวก ไปตกปลาไปอะไรเงี้ยเราก็ไปเจอหาดไปเจอเรื่องเล่าของคนในท้องถิ่นหรือว่ามีส่วนร่วมกับเหตุการณ์นั้น ไอ้ตรงเนี้ยผมจะเขียนลงใน Facebook ประจำ
ครับ
มันก็จะมีกลุ่มคนที่เขาชื่นชอบในงานเขียนเราบ้างในงานภาพวาดเราบ้างเขาก็จะติดตาม นะฮะซึ่งปัจจุบันนี้หาดพวกนี้คงไม่เหลือแล้ว
คงเต็มไปด้วยไอ้นู่นนี่เออ
แต่ไม่เหลือแล้ว แต่ตอนที่ผมไปอยู่เนี่ยผมยังมีโอกาสไปสัมผัสตรงจุดนั้นหลายๆที่ นะฮะ
อืม
ก็เป็นความประทับใจ
ได้ครับผม ส่วนอันนี้ก็เป็นปัก
ภาพนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตอนที่ เราอยากจะย้ายกลับบ้านที่ชุมพร
ครับผม
ทุกครั้งจะกลับขับรถกลับมาผ่านที่คลองสะพลี
ปากน้ำใช่ไหมอันนี้
ปากน้ำสะพลีไอ้ปากคลองสะพลี
อ่า ที่ออกทะเลใช่ไหมครับ
แถวแถวทุ่งวัวแล่นนะ
ครับผม
แถวแถวทุ่งนั้นแต่ว่าก็มันก็ไม่ได้เหมือนเป๊ะนะผมก็เอาแค่ความประทับใจมาใส่
อ่า ก็คือมีวิถีชีวิตชาวประมงริมน้ำมี
ใช่มีลักษณะบ้านริมทะเลอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ ชิ้นนี้เขียนด้วยความตั้งใจอยากจะกลับบ้านอยากจะย้ายกลับบ้านในที่สุดเราก็ได้ย้ายกลับบ้าน
สวยครับ ตัวคลื่นอาจารย์นี้ผสมแบบ
ผมก็
นะ มีเงา
movement ได้รับอิทธิพลจากศิลปินตะวันตกบ้าง
สะท้อน มีพระพุทธรูปอยู่ด้วย มีเรือประมงมีอะไรสวยครับอันนี้ก็เป็นไกล
ครับ ครับ
ๆอันนี้ก็การละเล่นเหมือนกัน
ส่วนภาพนี้ก็อาจจะต่อเนื่องมาจากภาพข้างล่าง
ครับผม
นะฮะแต่ด้วยความที่ อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเป็นชาวเลจ๋าอาจจะนี่จะมีความเป็นฝันฝันมาหน่อย
อืม
ด้วยความที่เราเรียนอยู่ในยุคของ
ครับ
ชื่อภาพว่าเพราะฉันเกิดใน ยุคของมานะมานี
อืมอันนี้มานะ
มานะมานีนี่เป็นแบบเรียน
อ่า
ในยุคของผม
ครับผม
นะครับซึ่งเด็กทุกคนเนี่ยต้องเรียนตรงนี้แล้วก็ประทับใจตรงนั้น นะฮะ เป็นการละเล่นข้างบนก็เหมือนจะมีก้อนเมฆมีนางฟ้า
ฟ้าอ๋อ
เล่นอยู่
สวยครับสวยแล้วมีหน้ากากอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของ
อันนี้เขาเรียกว่าเสาหล่อโบงถ้าเป็นฝรั่งเขาจะเรียกว่าโทเทมเพิลเหมือนกับอินเดียแดงพวกชนเผ่าต่างๆเนี่ยจะมีหมดเลย
เสา อ่า ครับผม
จาก อินเดียแดง เมารีหรือมาถึงพวกมอร์แกนชาวเลก็จะมีเสาเนี่ยเขาเรียกว่าเสาทางจิตวิญญาณเสาบรรพบุรุษ
ครับผม อ๋อ อื ม
เรียกเสาหล่อโบง
อาจารย์ก็จะมีใส่เข้าไปด้วย ครับ
ตอนนี้ก็เป็นสัญลักษณ์อยู่ที่เกาะสุรินทร์
ครับผม ส่วนนี้ภาพใหญ่เลย
ภาพนี้นะฮะ มันเกิดขึ้นตอนที่ผมไปหาเพื่อนที่เขาบวชอยู่ที่สวนโมก
ครับผม
นะฮะแล้วผมก็ไปถึงในเวลาโพล้เพล้แล้ว
ครับ
เพื่อจะไปหาเพื่อนที่บวชอยู่ ผมก็ได้วิ่งขึ้นไปตรงเนี้ย มีพระรูปหนึ่งชี้ว่าเพื่อนผมเนี่ยจำอยู่ข้างบนนั้น แต่พอไปแล้วไม่เจอ
อืม
เพื่อนผมอยู่ตรงที่จอดรถข้างล่าง
อืม
แต่ว่าเราทำให้เราได้ไปเจอตรงนี้แล้วก็ประทับใจตรงนี้เลย
ก็คือเป็นเหมือนเป็นที่โล่งแล้วก็มีพระพุทธรูปอยู่
ใช่อยู่บนยอดเขาตรง
ใช่ไหม
ในสวนโมกครับต้องเดินขึ้นไปพอสมควร
อ่า แต่ส่วนตัวป่าเนี่ยอาจารย์ก็มีบรรยากาศเข้ามาเพราะว่ามีดอกไม้
ครับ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 
อาจารย์ก็มีติดนูโวเยอะเลยนะ เป็นแบบมันสวยครับมันสวยเป็นกรอบที่สวยนะผมว่า
ไม่ ครับครับ
ก็ทำให้ภาพมันมีมิติมี
ท่านพุทธทาสเนี่ยท่านบอกว่า คือเดิมทีนะผมเคยศึกษาในพวกพระธรรมคัมภีร์ต่างๆเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้สร้างให้สร้างถาวรวัตถุ
อืม
นะครับแต่ ไม่ได้ให้สร้างรูปเคารพด้วยซ้ำ
ครับ
นะให้อยากให้เป็นธรรมชาตินะธรรมชาติคือธรรมะมันก็แฝงปรัชญาที่เราจะตีโจทย์ตีความไม่ได้แต่นี่คือโบสถ์แห่งแรกของ พุทธศาสนาและก็เป็น วิหารโบสถ์วิหารของสวนโมกที่ยังเป็น
โรงมหรสพแห่งจิตวิญญาณใช่ไหมที่เขาจะ
หอมรสพอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างอ๋อนี้อยู่ข้างบน
แต่อันนี้อยู่ข้างบนเป็นลาน อย่างเงี้ยผมก็คิดว่านี่คือโบสถ์ตาม
อืม
พุทธบัญญัติไว้นะครับ
ครับอาจารย์ก็เอาไก่มาใส่ด้วยเนาะ
ไก่นี่สัญลักษณ์ของสวนโมกเลย
อ๋อครับผมได้ครับ